นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพะปปัสสะอะกะระังกุสะลัสสปะสัมปทา สจิตตะปริโยธปนังเอตังพุทธ,ธานา,าสนันติธรมโมสกจังโสตโพติณบัตี้จะได้วิสัชนาธรรมเทศนาโอวาทปาติโมขกขะกะถาเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อและวิริยะความภาคเพียรของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัทให้เจริญงอกงามก้าวหน้าในทางแห่งศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดาอันเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายกว่าจะยุติลงด้วยเวลา ธรรมเทสนานี้เรื่องในมาะบูชาเราาคือการบูรบูชาที่กระทำเพื่อเป็นที่ระลึกแก่เหตุการณ์อันสำคัญในพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าพระอรหันต์ประจุมกันพระภูมีพระภาคเจ้าทรงแสดงครวาทปาติโมก ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาวันจนวันนี้ได้มีมาแล้วตั้งแต่ครั้งพุทธกาลในปีที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วแผ่พระพุทธศาสนามีผู้เลื่อมใสศรัทธารับเอาพระพุทธศาสนาเป็นธรรมะของตน แล้วมาบวชในพระพุทธศาสนามีผู้ประสบความสำเร็จถึงที่สุดที่เรียกว่าเป็นพระอารหันต์ขึ้นจำนวนหนึ่งข้อที่พระพุทธองค์ทรงสแสดงโอวาทปาติโมกนี้โดยใจความสำคัญแล้วย่อมหมายถึงการที่พระพุทธองค์ทรงประดิษฐานธรรมะ ลงในหมู่สงฆ์ซึ่งตั้งมั่นคงเป็นอันดีมีพระอระหันต์จำนวนพันสองร้อยห้าสิบองค์ดังที่กล่าวนั้นเป็นการเหมือนอกับประทับจามั่นลงไปว่าภิกษุสงฆ์ตั้งมั่นด้วยดีแล้วและหลักธรรมะนั้นได้ประกาศลงไปแล้ว อย่างกว้างขวาง,วางคือรวมความทั้งหมดในพระพุทธวจนะไว้เป็นหลักสำหรับประพฤติปฏิบัติกันสืบไปให้ทุกคนถือเอาหลักเกณฑ์อันนี้เป็นหลักสำหรับศึกษาสำหรับปฏิบัติให้ได้ผลของการปฏิบัติ แล้วสั่งสอนกันสื่อไปอย่าให้รู้จักสิ้นจักสุดได้ตลอดเวลาที่การศึกษาและการปฏิบัตินี้ยังอยู่ก็ยังชื่อว่ามนุษย์หรือโลกนี้ยังมีที่พึ่งเพราะสิ่งที่เรียกว่าพระธรรมนั้นจะยังอยู่ และมูบุคคลผู้ที่จะช่วยกันสืบอ,อายุภาาศาสนาก็ยังอยู่รวมความแล้วก็คือว่าพระธรรมวินัยที่เป็นองค์ภาษาสดาก็ยังอยู่พระธรรมวินัยที่เป็นตัวภาษศาสนาก็ยังอยู่พระธรรมวินัยที่เป็นการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ หรือหมู่สง์ที่เต็มไปด้วยธรรมวินัยนี้ก็ยังอยู่จึงกล่าวได้ว่าพระธรรมนั่นยังอยู่สำหรับเป็นที่พึ่งแก่สัตว์ทั้งหลายที่นี้จะได้พิจารณากันดูถึงข้อที่ว่าวันอาสา,าวันมาคบูชานี้เป็นวันสำคัญ อย่างไรในแง่ของประธทร,รมพิจารณาดูแล้วยุติกันได้ว่าวันมาพระบูชาเป็นวันสำหรับพระอระหันต์คือคณะสงฆ์ซึ่งบริสุทธิ์วันวิสาขาบูชาเป็นวันเกี่ยวกับพระพุทธ,ธเจ้าโดยตรง ส่วนวันอาสาละหะบูชาก่อนหน้าวันเข้าพรรษาอีกวันหนึ่งนั้นเป็นวันของพระธรรมเพราะว่าได้ทรงเปิดเผยพระธรรมคือธรรมจักรกัรตนาสูตรเป็นต้นในวันนั้นเพียงแต่ธรรมจัก,กระกัตนาสูตรก็กล่าวได้ว่าเป็นธรรม หรือเป็นพระธรรมซึ่งเป็นตัวแท้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเพราะได้กล่าวในเรื่องอริยสัจและอริยมรรคมีองค์แปดประการดังที่ทราบกันดีอยู่แล้วเราจึงได้วันสามวันเป็นวันสำคัญคือวันพระพุทธเจ้าวันพระธรรมและวันพระสงฆ์ และพระสงฆ์ในที่นี้ก็หมายถึงพระอริยสงฆ์ซึ่งมีพระอระหันต์เป็นสุดยอดบัดนี้วันมาพะะบูชาได้เมียนมาถึงเท่าอีกแล้วเราจะต้องทำในใจให้เป็นพิเศษให้ตรงตามความมุ่งหมายของวันนี้คือวันที่จะทำการบูชาเป็นที่ระลึกแก่พระอระหรันต ดังกล่าวแล้วในเหตุนี้เองสิ่งที่เราจะต้องระลึกนึกกันให้มากก็คือความเป็นพระอรหันทริรทำที่ทำความเป็นพระอรหันต์อยู่ในจิตใจของเราจนตลอดเวลาที่จะกระทำมาคะบูชาในวันนี้ เพราะฉะนั้นจึงขอร้องให้ท่านทาั้งหลายทุกคนตั้งใจฟังให้ดีกระทำในใจให้ดีให้แยกคายให้ละเอียดให้ตนนิสุขุมเพื่อว่าจะได้เข้าใจในคุณธรรมของพระอระหันต์ให้เป็นผู้รู้ประจักษ์ชัดอยู่ซึ่งคุณธรรมของพระอระหันต์แล้วกระทำการบูชามีการเวียนประทักศิณเป็นต้น เมื่อทําได้อยู่อย่างนี้การกระทําบูชาของเราก็จะเป็นจริงจะเป็นการได้กระทําที่ดีมีประโยชน์ถึงที่สุดการกระทําที่กระทําไปอย่างเออเกิดเฮหานั้นเป็นการกระทําที่หยาบเป็นการกระทําที่ตื้นที่ไม่ลึกซึ้งทำแต่พอเป็นพิธี อย่างนี้ไม่สามารถจะมีจิตใจที่ยังลงในธรรมลึกซึ้งถึงธรรมได้เคยกระทำกันอย่างนั้นมามากแล้วก็ตามหรือว่าในที่อื่นจำเป็นจะต้องกระทำอย่างนั้นก็ตามแต่ว่าในที่นี้และเวลานี้เราจะตั้งอกตั้งใจพยายาม กระทำให้สุดความสามารถในทางที่จะมีความเข้าใจแจ่มแจ้งลึกซึ้งมีจิตใจูุมราบเอ,อิบอาบอยู่โดยรถแห่งพระธรรมที่เป็นเครื่องทำความเป็นพระอรหันต์ให้แก่บุคคลผู้มีความหนักแน่นในพระพุทธศาสนาจึงขอร้องอท่านตั้งลหลายทุกคนพยายามปรับปรุงจิตใจของตนของตน ให้เป็นไปในลักษณะนี้ขอทุกคนจงใจไปตามคำพูดที่กล่าวนี้เป็นลำดับลำดับไปว่าจะต้องตั้งออกตั้งใจอุทิศทุกอย่างทุกประการเพื่อบูชาคุณของพระอรหันต์เพราะว่าคำว่าพระอรหันต์นั้นถ้าเล็งถึงบุคคล ก็เป็นบุคคลผู้ถึงที่สุดของความเป็นมนุษย์แม้แต่พระพุทธเจ้าก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งด้วยเหมือนกันหากจะว่าเป็นพระอรหันต์องค์แรกคือเป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองแต่ลักษณะของความเป็นพระอรหันต์นั้นเป็นอย่างเดียวกันหมดคือเป็นผู้ ดับกิเลสระดับความทุกข์ได้สิ้นเชิงไม่มีส่วนเหลือ